สวัสดีค่ะ ดีแทคยินดีให้บริการค่ะ ดิฉันฟาร่ายินดีให้บริการ baby
ซาร่าหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ เป็นพนักงานประจำที่นี่ แต่คนทักบ่อยมากว่าเหมือนซาร่า แต่จริงๆ ไม่ได้บ้าแบบนั้นนะคะ For English please wait a minute You know me You know me little go คุณรู้จักฉันน้อยไป แต่ for Thai ไม่ต้องรออะไรค่ะ เพราะเรามีเน็ตไม่อั้นโทรไม่อั้นกับ โปร Go No Limit ค่ะ
Go no limit
อ่ะ
Go no limit.
one two อู Go No Limit ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ ลูกค้ามา จี เจ็ด ค่ะ จี เจ็ด จี เจ็ด ที่ช่องบริการห้าค่ะ ฮัลโหลแต่อยากโทรมาหาใครอ่ะ ก็คุยได้เรื่อยๆ มันไม่อั้น มันไม่อั้น ใช่ อั้นแล้วเดี๋ยวเป็นสิว คนละอั้น บ้าบอ ใช้ได้เลย หน่วยก้านดี โอ้ ว้าว เอาเขาถามว่ามีเบอร์ไหมคะ นี่เลยกำลังคุยกับเพื่อนอยู่เลยนะคะ ไม่ว่างนะคะ แต่ก็ยังโทรหากันได้ โทรไม่อั้น โทรกับเขาคุยได้ตลอดเวลาเลย เฮ้ย นี่มันแพ็กเกจน่าสนใจมาก มันโทรฟรีไม่อั้นแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะพี่ โทษนะคะ ชื่ออะไรคะ กิ๊กเหรอคะ กิ๊กเป็นคนชอบดูพวกหนังหรือซีรีส์อะไรแบบนี้ปะ ชอบดูใช่ไหมใช้โปรนี้ไหมบอกเลยถ้าเกิดว่าคุณชอบดูหนังนะ บอกเลยว่าดูได้ทั้งเรื่องเน็ตไม่มีตัดแน่นอน เท่านั้นยังไม่พอนอกจากเน็ตไม่ตัดแล้ว เน็ตยังไม่มีฟุบไม่มีอืดไม่มีเอื่อยและไม่มีเฉื่อยอีกด้วย ความเร็วเนี่ยแบบว่าไม่ลดดู YouTube แบบย้อนหลังได้เลย แต่ย้อนหลังมันอาจจะปวดหลังนิดนึง <laughs> ที่ต้องดูย้อนใช้ Go No Limit รับรองว่าคุณจะติดใจ โอเคปะ Go No Limit Yeah How are you Leo Nice to meet you แล้วเราสามคนจับมือกันแบบกอดคอ จับมือคอดีแท็กเรามาใช้ดีแท็กกัน ขอบคุณพี่ดาวที่มาเป็นลูกค้าให้กับดีแท็กของเราในวันนี้ Go No Limit Go No Limit เห็นรูปพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ อยากร้องเพลงของพี่หนุ่ย จะมีเราเราและนาย ใช่ปะอ๋อพี่เสกเหรอโอ้ขอโทษ